สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ StoreisTH ครับ วันนี้จะพาทุกคนไปดู 5 เครื่องดูดฝุ่น ราคาไม่ถึง 1,000 บาทครับ ตัวแรกครับ เป็นเครื่องดูดฝุ่นจาก Simplus 16000pa เป็นเครื่องดูดฝุ่นแบบมีสายที่มีกำลังดูดสูงครับ ใช้งานได้ด้วยมือเดียว สายยาว 4 เมตร กำลังไฟ 600 วัตต์ครับ มีน้ำหนัก 1.3 กิโลกรัมครับ ราคาอยู่ที่ 719 บาทครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นราคาณวันที่ทำคลิปนี้ครับ ไปต่อกันที่ตัวที่ 2 ครับ Deerma DX700 Vacuum Cleaner เป็นเครื่องดูดฝุ่นภายในบ้านแบบด้ามจับครับ ราคาณวันอัดคลิปนั้นอยู่ที่ 989 บาทครับ ขนาดกระทัดรัดนะฮะช่วยประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บนะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ในคอนโดอพาร์ตเมนต์นะครับ กำลังไฟ 600 วัตต์ครับ มีแรงดูดสูงถึง 15,000 PA นะครับ แล้วก็มีน้ำหนัก 2.2 กิโลกรัมครับ สายไฟยาว 4 เมตรด้วยกันครับ ไปต่อกันที่ตัวที่ 3 ครับ HAN RIVER HRXCQ01BK เครื่องดูดฝุ่น Vacuum Cleaner เป็นเครื่องดูดฝุ่นอเนกประสงค์ครับ ราคาอยู่ที่ 699 บาทครับ เป็นราคาณวันอัดคลิปนะครับ สามารถใช้งานได้ 2 in 1 ครับ ทั้งแบบมือถือเดี่ยวและก็ด้ามจับครับ ซึ่งสะดวกสบายในการถือและก็ใช้งานเป็นอย่างมากครับ ถังเก็บฝุ่นมีความจุขนาดใหญ่นะฮะ สามารถทำความสะอาดห้องใหญ่ได้ต่อเนื่องครับ โดยไม่ต้องหยุดทิ้งฝุ่น ประสิทธิภาพในการทำงานสูงครับ ด้วยกำลังดูด 12,000 PA ครับ พกพาง่ายแล้วก็น้ำหนักเบานะฮะทำให้ตอบโจทย์ทุกการใช้งานครับสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมครับ สามารถดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ ต่อไปเป็นตัวที่ 4 ครับ Deerma DX115C และก็ DX118C ครับ ราคาณวันที่ทำคลิปครับ อยู่ที่ 759 บาท ในส่วนของคุณสมบัตินะครับ สามารถใช้งานได้ 2 in 1 ครับ ทั้งแบบมือถือเดี่ยวแล้วก็แบบด้ามจับครับ สะดวกสบายในการถือแล้วก็ใช้งานเป็นอย่างมากครับ ถังเก็บฝุ่นมีความจุขนาดใหญ่นะฮะ สามารถทำความสะอาดห้องใหญ่ได้ต่อเนื่องครับ กำลังไฟอยู่ที่ 600 วัตต์ครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพในการทำงานสูงนะฮะ ด้วยกำลังดูด 14,000 PA ครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าซื้อไปใช้งานครับ ไปต่อกันที่ตัวที่ 5 ครับ Alectric เครื่องดูดฝุ่น แรงดูด 16,000 PA รุ่น DUST VC-A รุ่นนี้ก็ราคาอยู่ที่ 799 บาท ณ วันที่อัดคลิปนะครับ รุ่นนี้นะครับกำลังไฟอยู่ที่ 500 วัตต์ครับ ใช้งานได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นในบ้านหรือในรถยนต์ครับ สามารถจัดการฝุ่นที่มีขนาดเล็ก ขนาดใหญ่ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจครับ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ ตามลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ ทั้งหมดนี้เป็น 5 เครื่องดูดฝุ่น ราคาไม่เกิน 1,000 บาทครับ ย้ำอีกครั้งนะครับว่าราคาที่ปรากฏอยู่ในคลิปนั้น เป็นราคาณวันที่อัดคลิปครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ